นะครับ วันนี้จะมาบอกเทคนิคนะครับผม สำหรับรถเกียร์ออโต้นะครับวีโก้เกียร์ออโต้เท่านั้นนะครับ วิธีทำให้ ไฟส้มหรือว่าของเกจน้ำมันนะครับ มันหายไปนะครับผม ครั้งแรกก็ เข้าเกียร์ N ก่อนนะครับ แล้วก็ดึงมา D นะครับผม แล้วก็ดึงกลับไป N ครับ แล้วก็เหยียบเบรกสองครั้ง แล้วก็เข้าตัว P ครับผม โอเคครับ ครับแล้วต่อจากนั้นนะครับ ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับผม เมื่อเข้าตัว P แล้วนะครับ รอสักครู่นะครับ ลืมไปครับผมต้องเหยียบเบรกซ้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ เหยียบเบรกแช่ไว้นะครับ อีกหนึ่งครั้ง พอเข้าตัว P แล้วนะครับเหยียบเบรกซ้ำไว้อีกหนึ่งครั้งครับผม รถต้องจอดสนิทเท่านั้นนะครับ นั่นนะครับ หายไปแล้วครับ เกจน้ำมันเริ่มขึ้นแล้วครับเห็นไหมครับ หายไปแล้วครับ หายไปแล้วครับ หลังจากนั้นก็ จ่ายตังเข้าไปนะครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามนะครับผม